ตลาดอาหารทะเลสดที่บ้านเพนะคะ จะห่างจากที่นี่ประมาณ 7 กิโล 8 กิโลค่ะ ก็ขับไปแป๊บเดียวนะคะ เพื่อนแนะนำมาว่าปูม้าสด ที่นี่ก็คือแบบดีค่ะ แล้วก็อาหารทะเลสดอื่นๆ แล้วแผนเราวันนี้เราจะไปที่เขาแหลมหญ้านะคะ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดตรงนี้ด้วย ไป
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3145
สวนสนหรือบ้านเพนะคะปั๊มน่าจะบอกผิดอ่ะ เป็นตลาดอาหารทะเลสวนสนค่ะ น่าจะแถวสวนสน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3145 อีก 3 กิโลเมตร
ก็จะเลียบทะเลแล้วค่ะ พอมาแถวสัตหีบแล้วมาแถว ไอ้พวกระยองจันทบุรีอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคเลยเนาะเพราะมันเหมือนเป็นทะเลยาวๆ เจอทะเลได้ง่าย อันนี้แถวสวนสนหรือเปล่าข้างหน้าหรือตรงนี้ น่าจะข้างหน้ามั้งสวนสน แถวนี้แน่เลยค่ะตลาด ค่ะ แถวนี้จะเป็นพวกปูดองแล้วก็ หอยนางรมนะคะ สดๆจากทะเลเลย เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะซื้ออะไร จะพิกัดจะอยู่เยื้องๆกับเซเว่นค่ะ เซเว่นตรงสวนสนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเอา หอยหวานกับปูไปละกันนะคะ เพราะว่ากุ้งเมื่อวานยังเหลืออยู่เลย เอาหอยหวานครึ่งโลค่ะ โอเคค่ะ เราจะได้ วัตถุดิบช่วงกลางคืนวันนี้แล้วนะคะ 265 บาทค่ะ ถูกมากเลยอะ แล้วมันสดด้วยนะคะ ก็คือเขาจะ ไป หา แล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ มันจะเป็น หอยนางรมสดๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ มีแบงค์ทอนไหมคะ มีเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> แบงค์ร้อยหมดแล้ว อันนี้ก็จะได้เป็นเซตเลยค่ะ 100นะคะ มันจะสดเลย อันนี้คือหาดสนสนนะคะ โอ้ยถนนเส้นสวยมากเลยค่ะ น่าจะตรงนู้นนะคะอชเขาแหลมหญ้า เห็นเหมือนมีอะไรยื่นออกมาตรงกลางทะเล โอ้โหร้อนแน่เลย สรุปคือไม่เจอร้านกาแฟค่ะ แต่ก็น่าจะจำผิดอ่ะ น่าจะเป็นทะเลอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เหมือนจะเป็นท่าเรือบ้านเพนะคะ ที่เราจะข้ามไปที่เกาะเสม็ดอะค่ะ ก็จะมีหลายแบบหลายบริษัทหลายเขาเรียกว่าหลายอะไรอะหลายเจ้าเนาะ อยู่ใกล้แค่นี้น่าข้ามไปเกาะเสม็ดจัง ค่อยๆขับไปนะคะ น่าข้ามไปเกาะเสม็ดมากเลยอะแต่ว่า กว่าจะได้กลับมาแล้วกลับเชียงใหม่อีกไม่น่าจะทัน แล้วก็เอาของไว้ในรถอีกอะห่วงรถ ถนนแคบจังเลย งง GPS พาไปถูกหรือเปล่าเนี่ย
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ก้นอ่าวซอย 1 ขับต่อไปบนก้นอ่าวซอย 1 อีก 3 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายที่ก้นอ่าวซอยเศษ1/1
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดค่ะ
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวา
ตอนนี้เขาไม่ให้เรา กางเต็นท์ตรงบริเวณ ที่มันเป็นลานหอที่เราเคยเห็นในรูปนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะกางได้ละ เพราะฉะนั้นก็ไปดูก่อนว่าจุดจอดรถที่เราจะนอนได้มันจะสวยไหม ตรงนี้จะเป็นสำนักงานนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ
ตอนนี้คือที่พื้นที่สำหรับจอดนอนคือจะเป็นแค่ที่จอดรถตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
พี่มาทำอะไรฮะ
มาแคมป์ค่ะ เป็นแคมป์แวน
อ๋อกางเต็นท์เหรอ
ไม่กางเต็นท์แคมป์แวนค่ะ นอนในรถตู้
รถ ตอนนี้นะครับ
วิวไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกลับดีกว่า เดี๋ยวไปที่อื่น
เพราะว่าข้างล่าง กางเต็นท์อย่างเดียว
ตอนแรกใช่ตอนแรกเข้าใจว่าเห็นรูปเนาะแล้ว เขาจอดกันที่ริมทะเลข้างล่างหมดเลย
เมื่อก่อนเขาเปิดครับตอนนี้
ปิดมานานยังคะ
ปีแล้วตั้งแต่โควิดแล้วครับ
อ้าวเหรอคะเพื่อนยังบอกให้มาที่นี่เลยก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมแบบเมื่อกี้ถามน้องข้างล่างเขาบอกว่าไม่ให้จอดละ
มาที่นี่ก็จอดตรงนี้
โอ้ feel อยู่ในป่าธรรมดาเลยค่ะไม่ใช่ทะเลเลย <laughs> เดี๋ยวหนูไปแถวสัตหีบเอาละกันค่ะ
เพราะว่าข้างล่างก็มีทะเลอะ
ชื่อของอะไรคะ
พาร่าอะไรนี่ครับออกไปซ้ายมือที่ออกจาก
อ๋อก็ติดทะเลเลยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่
เขาก็แคมป์นอนรถแคมป์อะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมคะ
ต้องไปถาม
ต้องไปลองถามดูเนาะ โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่ ก็สรุปนะคะที่เขาแหลมหญ้าเนี่ยรถแคมป์อะไรพวกเนี้ยจะต้องมาจอดที่จุดจอดรถข้างบนซึ่ง เนี่ยเดี๋ยวให้ดู มันไม่ได้ feel ทะเลเลย <laughs> มันเป็น feel ของแบบที่จอดรถแล้วก็มีน้องลิงนวลอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนดีที่ออกมาช่วงประมาณนี้แหละเผื่อกลับไปสัตหีบ จะใช้เวลาประมาณนะคะ ถ้าเรากลับไปสัตหีบหรือว่าเดี๋ยวเราหาลองดูแถวนี้ค่ะ
ลองไปถามสำนักงานดูว่า ได้เปล่าแค่นั้นเอง
เมื่อกี้ถามแล้วค่ะเขาใช่เขาไม่ให้หนูเข้าใจค่ะ เพราะว่าหนูทำช่อง YouTube ด้วยเดี๋ยวถ่ายออกไปมันไม่โอเคหรอกค่ะค่ะ <laughs> เคารพกฎนะคะ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนค่ะ ไปที่อื่นดูนะคะ แต่ว่า จริงเนี้ยก็ยังเปิดให้กางเต็นท์ปกติใช่ไหมคะถ้ากางเต็นท์ก็คือขนของลงไป อ๋อโอเคค่ะสายแคมป์ยังมาได้อยู่นะคะ พวกเต็นท์แต่ว่า ถ้ารถบ้านรถจอดนอน camp van พวกเนี้ยก็อาจจะลำบากนิดนึงค่ะเต็นท์หลังคารถอะไรเงี้ยจะได้มาจอดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนแผนกันค่ะไป
Sitting here thinking about what I like. I don't wanna be on A broken cloud nine. We end up being
อีก 150 เมตรเลี้ยวขวา
another bad dream. Just as important.
อดเลยอะ แล้วก็เส้นทางเดินชมธรรมชาติที่มันเป็นสะพานไม้
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็ปรับปรุงค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ <laughs> ที่เราจะมาที่นี่เดี๋ยวเราย้ายหาดย้ายตำแหน่งกันดีกว่า
Slow down, easier than ever to
สรุปนะคะเราจะเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ไปกางเต็นท์กันที่เนินนางพญาจังหวัดจันทบุรีหรือเปล่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดไปที่นู่นเลยแล้วกันค่ะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ
Picture, I wanna see something complete. Come a bit closer.
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 22 กิโลเมตร
โอเคค่ะ ไปตามถนนหมายเลข3นะคะ อีกประมาณ 22 กิโลแล้วเดี๋ยวน่าจะแยกไปทางอื่นอีกที อันนี้ก็ขับยาวๆ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกประแสเข้าสู่ถนนหมายเลข 3162
Sitting here thinking about what I like. I don't wanna be on a broken cloud nine. We end up being
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3162 อีก
another bad dream.
4 กิโลเมตร
Just as important as anything. I don't know why,
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ถนนเฉลิมบูรพาชนทิศ
got me feeling alright. It's for the better. I need to slow down. Easier than ever to live without. Don't want the outline. Feeling it inside. Give me
ขับต่อไปบนถนนเฉลิมบูรพาชนทิศอีก 7 กิโลเมตร
see something complete. Come a bit closer. There's nothing quite like it. Taking me over, planets aligning. Never been closer. There's nowhere I'd rather be now.
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเฉลิมบูรพาชนทิศ ขับต่อไปบนถนนเฉลิมบูรพาชนทิศ อีก 11 กิโลเมตร
Tell me that you wanna stay, baby, just don't walk away. I need you now. Faded out. All the time we spent alone, fighting through the firestorm. Don't let me down. I need you now, 'cause I'm feeling worn out.
หลังภูเขานู้นก็คือ ทะเลแล้วหรือเปล่า
It's getting to me.
ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง
Lost some heart trying to get on my feet.
อะไรเลย เส้นทางคือแบบอาศัยครู
Caught in the madness, I feel you somehow.
GPS เท่านั้น Google นะคะ Google ครู Google
Don't let me go, I need you right now. I wanna be next to you, you wanna be next to me.
ขับต่อไปบนถนนเฉลิมบูรพาชนทิศ
Holding out paper hearts,
อีก 7 กิโลเมตร
fading out broken dreams. I wanna be next to you, you wanna be next to me. Holding out paper hearts, fading out broken dreams. I wanna be next to
มีความสุขทุกครั้งที่เห็นทะเลเลย สองสามคันข้างหน้านี่คือ <laughs> ไปลานกางเต็นท์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ปาเจโร่คันนั้นเนี่ยมีความรู้สึกจังเลย
Tell me that you wanna stay, baby, just don't walk away. I need you now. Faded out. All the time we spent alone, fighting through the firestorm.
ร้านอาหารริม ทะเล
Don't let me down. I need you now, 'cause I'm feeling worn out. It's getting to me. Lost some heart trying to get on my feet. Caught in the madness, I feel you somehow. Don't let me go, I need you right now. I wanna be next to you, you wanna be next to me.
เลี้ยว ซ้ายเข้าสู่ทางหลวง ชนบทจม. 5050 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทจม.
Holding out paper hearts,
5050
fading out broken dreams. I wanna be next to you, you wanna be next to me. Holding out paper hearts, fading out broken dreams. I wanna be next to you.
อืมถึงเลย
I wanna be next to you, you wanna be next to me. Holding out paper hearts, fading out broken dreams. I wanna be next to you, you wanna be next to me. Holding out paper hearts, fading out broken dreams. I wanna be next to you.
ช่วงนี้ก็ free time ไปก่อนนะคะ กำลัง 3:30 ก็นั่งเล่นนอนเล่นอะไรไปก่อนค่ะ แบบนั่งดูซีรีส์แล้วก็กิน ปูดองนะคะ
Thinking back to when we were young and turned to pieces of what we thought we could be when we got
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงค่ะ ระหว่างที่รอพระอาทิตย์จะตกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่เจดีย์กลางน้ำที่จะอยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์ตรงนี้ไปดูดีกว่าว่ามันเป็นประมาณไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่พี่ที่มานอนที่เดียวกันหนูเนี่ยแนะนำบอกว่าเดี๋ยวเดินไปเที่ยวดูสิ ไปดู
Close my eyes, I can see it, your hand in mine.
น่าจะแถวนี้นะคะ
I'm holding my breath just to keep it here for
มีหมึกซาชิมิ อันนี้เดี๋ยวค่อยออกมาดูค่ะ
Spilling over and under, we bring out the good in each other. If heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone, alive in my heart. These days, I've been thinking about all the ways you have made your mark on the fabric, sewn into the pattern, the color and shape of my life. Chasing feelings, running wild for what we believed in. To the night I gave my cares, teaching me how to be bolder. Close my eyes, I still see it, your hand in mine. I still feel it, I'm holding my breath just to keep it here for a minute longer. Spilling over and under, we bring out the good in Each other if heart makes a whole man. The past who we are, this is my cornerstone.
เดินขึ้นมาที่จุดชมวิวนะคะ
Close my eyes, I still see it, your hand in mine. I still feel it, I'm holding my breath just to keep it here for a minute longer. Spilling over and under, we bring out the good in each other. If heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone. Alive in my heart, if heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone. Alive in my heart. Thinking back to when we were young, we turned to
เดินกลับไปที่ลานกางเต็นท์หรือว่าจุดจอดรถนอนของเรานะคะ ก็ลงสะพานมานะคะ ลงทางลาดตรงนี้มาอยู่ขวามือนี้เลย
Chasing feelings, running wild for what we believed in. To the night I gave my cares, leaning on your shoulder. Close my eyes, I can see it, your hand in mine. I still feel it, I'm holding my breath just to keep it here for a minute longer. Spilling over and under, we bring out the good in each other. If heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone. Alive in my heart.
กินในรถเอาค่ะ แล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย ฟิน
These days, I've been thinking about all the ways you have made your mark on the fabric Sewn into the pattern, the color and shape of my life. Chasing feelings, running wild for what we believe in. To the night time, in my head, teaching me how to be
อาหารค่ำวันนี้ของเราค่ะ
See it's your hand in mine. I still feel it. I'm holding my breath just to keep it
It's so hot. 신내가 좀 없네요.
Spilling over and under, we bring out the good in each
ห้องน้ำที่นี่จะอยู่ด้านหลังนะคะ
The past who we are, this is my cornerstone, alive in my heart. Close my eyes, I still see
จะเป็นแบบคอหางแล้วก็มีชักโครกค่ะ โอเคฝั่งนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีแบบ rain shower
Spilling over and under, we bring out the good in each other. If heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone. Alive in my heart, if heart makes a whole man, the past who we are, this is my cornerstone. Alive in my heart.
Like a candle in the dark. You've been burned too many times. And at the hint of a spark, you turn yourself away from the light. But don't be afraid, my darling. The darkest of days are just before the dawn. 'Cause you have my heart, and always will. So take my hand, let go of the past, and hold on to hope. Hold on to hope. Like timber on the ground, worn and weathered by the years. Didn't even make a sound. You hid yourself away from all your fears. Don't be afraid, my darling. The seasons will change, those fears will fade away. 'Cause you have my heart, and always will. So take my hand, let go of the past, and hold on to hope.
Hold on to hope. Hold on to hope.
ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงหน่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะ เดินทางกลับละค่ะ แต่ว่าจะไปแวะระหว่างทางเอา ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า ตัวเองจะขับไปได้ถึงช่วงจังหวัด ไหนนะคะ
Don't be afraid, I'll always be
หมดเวลาของทะเลแล้ว
your home. 'Cause you have my heart, and always will. So take my hand, let go of the past, and hold on to hope. Hold on to hope. Hold on to hope. Hold on to hope.